สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้มาเข้าตอกติวนะครับ ก็จัดไปเลยนะครับ จะทำแบบตอกติว3ชั้นนะครับ วางทับนะครับ เอา เส้นตอกวางนะครับ ใส่แกนทับนะครับ หัวแม่มือบีบนะครับหัวแม่มือบีบนะครับ เชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ พอดีชุดนี้เป็นงานติวนะครับ รอบนี้จะใช้เส้นตอกติวอยู่9เส้นนะครับ ผม9เส้นนะครับ ชั้นแรกหรือชั้น ในนะครับจะ9นะครับ ใส่ไป9เส้น9 8 10นะครับ ก็จะลงตัวที่ข้างละ21 27เส้นนะครับ รอบนี้ก็จะใส่ไป9นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ วางชิด เชือกทับเส้นตอกไว้หัวแม่มือบีบนะครับ ก็ทำไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ พอได้ครบแล้วเราก็ล็อกนะครับ ล็อกแบบนี้เลยนะครับ เป็นชั้นแรกนะครับ ใช้ไป ทั้งหมด9เส้นนะครับ วางไป9เส้นนะครับ รอบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ มาใช้ เราจะวางรอบที่2กันนะครับ9แล้วคราวนี้ ก็ลงมานะครับ จะทำชั้นที่2กันต่อนะแบบนี้เลยนะ ชั้นที่2นี่ผมจะรัด ใต้ข้อนี้นะครับ เพื่อจะให้เส้นตอกเข้าบานออกนะครับ ถ้าบนข้อนี่เส้นตอกจะหุบนะครับ ถ้ารัดใต้เส้นนี้นะครับ นี่ตรงที่เรา ทำไว้นะครับ เรารัดใต้เส้นตอกก็จะบานออกนะครับ เดี๋ยวมาเริ่ม ชั้นที่2กันต่อเลยนะครับเอา ชั้นที่2รอบนี้จะวางไป8เส้นนะครับ วางเรียงชิดติดกันนะครับ ก็จัดใส่ไป8เส้นเหมือนเดิมนะครับ ชั้นที่2จะ8นะครับ9 8 10นะครับ ชั้นสุดท้ายหรือชั้นที่3หรือรอบนอกนะครับ จะใช้10เส้นนะครับ ชั้นกลางนี่จะวางไป8เส้นนะครับเอาจัดไปครับ ชุดนี้ทำเป็นตอกติวนะครับ เตรียมส่งวันจันทร์นะครับ แล้วก็จะเข้าตอกผสมอีกหลายคู่นะครับ วันนี้ ก็น่าผสมน่าจะ 3-4 คู่นะครับ เตรียมไว้ส่งนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ครบ8นะครับ วางเรียงชิดติดกันหัวแม่มือบีบ เชือกทับหัวแม่มือบีบไว้นะครับ ได้แบบนี้เราก็จะล็อกนะครับ
200ใช่ แถมเนาะ
นะครับ ก็จะได้ชั้นที่2นะครับ แทกให้เท่ากันนะครับ ชั้นที่2นะครับ ก็ได้ที่แล้วเราก็ล็อกนะครับล็อกให้แน่นนะครับ เพื่อจะได้ทำรอบสุดท้ายนะครับหรือรอบที่3หรือรอบนอกนะครับ รอบที่จะเป็นด้ามแล้วนะครับคราวนี้ จะ เชือกรัดบนข้อนี้นะครับ ข้อนี้จะรัดข้างบนนะครับเพื่อจะให้ตอกเส้นตอกเขาหุบเข้านะครับ ก็จะมารับกันกับที่มันบานพอดีนะครับจัดไปครับใส่เข้าไป รอบนี้10เส้นนะครับ วางเลยนะครับ วางเส้นตอกนะครับเชือกทับหัวมือบีบไว้นะครับจัดไป ทำแบบนี้จนกว่าจะครบทั้ง10เส้นนะครับจนกว่าจะครบ10นะครับ รอบนี้จะใช้ทั้งหมดวางไป10เส้นนะครับสำหรับของผมนะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับ3แล้วนะครับ4เส้นนี้นะครับวางไปนะครับ5นะครับ วางไปเลยนะครับ6นะครับ7นะครับวางไป8เส้นนี้นะครับวางเข้าไป9นะครับ วางไปเส้นที่10นะครับวางไป ครบ10พอดีนะครับ ครบ10เราก็จะรัดแล้วนะครับ ใต้ข้อนะครับโอบนข้อครับรอบนี้จะรัดบนข้อนะครับจะทำให้เส้นตอกหุบเข้านะครับ แล้วก็จะรับกันกับรอบที่2พอดีนะครับหุบ รอบที่2เนี่ยจะให้บานออกนะครับ ส่วนรอบที่3จะให้หุบเข้านะครับ แล้วเส้นตอกเขาจะรับกันพอดีนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับก็ ทำให้เสร็จนะครับทำด้ามนะแล้วก็ล็อกนะครับดูแล้วดึงให้แน่นนะครับ ได้ที่แล้วเราก็จะล็อกทำด้ามให้เสร็จนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนทำด้ามนะครับเราจะมาทำด้ามให้เสร็จไปเลย อ๋อ ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้เป็น เข้าเป็นตอกติวนะครับโอเคด้ามนะครับไขว้เอียงลงนะครับในการทำด้าม ทำให้ช่องไฟมันเท่าๆกันนะครับมันถึงจะสวยนะครับ ในการพันด้ามนะครับ ที่เราก็ล็อกนะครับ ดึงให้แน่นนะครับดึงให้แน่นตรงนี้ต้องดึงให้แน่นนะครับ ได้ที่แล้วก็พันกลับครับไขว้กากบาทกลับนะครับ ลักษณะเอียงขึ้นเฉียงขึ้นนะ ไขว้ทับเส้นที่เอาลงมาเมื่อกี้นี่นะครับ ทับเส้นไขว้กากบาทเลยนะครับ ก็ล็อกนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จไปหนึ่งข้างนะครับสำหรับการทำ ตอกเข้าตอกนะครับ เข้าตอกติ้วนะครับวันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับไม้ยังสดอยู่นะครับ จัดไปครับ